ครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชุดวิชา แปดสองสองศูนย์หนึ่ง หลักพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ผม Akekarin Poompichet นักศึกษารัฐศาสตร์ ไอ อาร์ มสธ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในหน่วยที่หกนะครับ เรื่องตัวแสดงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่อง พัฒนาการนะครับของตัวแสดงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของพัฒนาการของตัวแสดงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเหตุการณ์อยู่สามช่วงระยะเวลานะครับ ช่วงระยะเวลาที่หนึ่งก็คือเป็นการกำเนิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่ในคศหนึ่งหกสี่แปดซึ่งอันนี้จะเป็นไปตามสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียนะครับซึ่งเป็นผลภายหลัง สงครามสามสิบปีนะครับ ช่วงเวลาช่วงที่สองก็คือเป็นช่วงของเวลาการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงคศหนึ่งเก้าสี่ห้านะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่สามก็คือเป็นช่วงเวลาการสิ้นสุดของสงครามเย็นในปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเราก็จะมาดูแต่ในช่วงระยะเวลานะครับก็จะมาช่วงระยะเวลาแรกก่อนก็คือการกำเนิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่นะครับ ก็ในการกำเนิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่เนี่ยก็คือในช่วงแรกเลยเนี่ยก็สังคมมนุษย์ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นนครรัฐนะครับนครรัฐก็คือเป็น city state หรือเราเรียกว่า polis นะครับยกตัวอย่างก็คือนครรัฐกรีกหรือว่านครรัฐของโรมันนะครับซึ่งในช่วงที่เป็นนครรัฐเนี่ยสังคมช่วงนี้มันก็มีทั้งความร่วมมือและก็ความขัดแย้งนะครับความร่วมมือก็คือมีการ ติดต่อค้าขายมีการจำเริญสัมพันธไมตรีกับนครรัฐที่ห่างออกไปนะครับนอกจากนั้นก็มีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็มีการทำสงครามระหว่างกันนะครับ ทีนี้ในช่วง ปีคศหนึ่งหกสี่แปดเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของรัฐสมัยใหม่ที่เราว่าที่เราเรียกว่า modern state นะครับหรือรัฐอธิปไตยนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับซึ่ง ผลของการเกิดรัฐสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียซึ่งเราเคยคุยกันหลายครั้งแล้วว่าเป็นผลของสงครามสามสิบปีนะครับสงครามสามสิบปีเนี่ยเป็นสงครามที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งของศาสนาคริสต์สองนิกายก็คือนิกายโรมันคาทอลิกกับนิกายโปรเตสแตนต์นะครับซึ่งสัญญา สัญญาสงครามสามสิบปีเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งหกหนึ่งแปดถึงหนึ่งหกสี่แปดนะครับทีนี้เมื่อมันมีสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียขึ้นมาเนี่ยมันจะก่อให้เกิดผลอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียเนี่ยก็ทำให้รัฐต่างๆเนี่ยมีอิสระในการดำเนินการนะครับโดยเฉพาะกิจการภายในรัฐของตนหมายถึงว่าในกิจการภายในรัฐของตนเนี่ยรัฐนั้นมีสิทธิดำเนินการรัฐอื่นก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียเนี่ยก็ทำให้เกิดหลักการสำคัญอยู่สามข้อนะครับขอให้จำนะครับหลักการแรกก็คือหลักการอธิปไตยก็คือเราเรียกว่า sovereignty นะครับหลักการที่สองเนี่ยเราเรียกว่าหลักการบูรณภาพแห่งดินแดนหรือเราเรียกว่า territorial integrity นะครับหลักการที่สามก็คือหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันก็คือแต่ละรัฐเนี่ยก็รัฐใครรัฐมันนะครับเราเรียกว่า non intervention นะครับ ซึ่ง รัฐตามสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียเนี่ยเนื่องจากว่าสงครามนี้มันเกิดขึ้นในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็ถือว่ารัฐนี้มันเกิดขึ้นในยุโรปเราเรียกว่า Eurocentrism นะครับผลของการเกิดรัฐอันเนี้ยมันก็จะตามมาด้วยเหตุการณ์ที่สำคัญ เลยก็คือในช่วง ศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยก็คือจะมีการยึดครองล่าอาณานิคมเกิดขึ้นนะครับก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ในช่วงแรกนะครับก็คือการเกิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่นะครับทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ช่วงที่สองนะครับเหตุการณ์ช่วงที่สองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภายหลังการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนะซึ่ง เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากว่าพอพอมีการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็คือลัทธิจักรวรรดินิยมเนี่ยก็จะเสื่อมลงนะครับก็ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ลัทธิชาตินิยมก็จะเจริญเติบโตขึ้นที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือลัทธิของฟาสซิสต์นะครับใน ในอิตาลีแล้วก็เยอรมนีนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็นำไปสู่การเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทีนี้พอภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันมีรัฐเอกราชเกิดใหม่ขึ้นเยอะนะครับประเทศที่เคยเป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ยก็ให้ประเทศที่อยู่ในอาณานิคมตนเองเนี่ยได้รับเอกราชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดินแดนต่างๆที่เป็นรัฐอาณานิคมเองเนี่ยก็จะมีการเรียกร้องเอกราชก็คือเป็นไปตามหลักเรื่องการมีโอกาสในการกำหนดใจตนเองเรียกว่า self determination นะครับซึ่งหลักการของ self determination เนี่ยเป็นหลักการที่กล่าวโดยประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่สำคัญก็คือวูดโรว์วิลสันนะครับ ซึ่งวูดโรว์วิลสันเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้รัฐใดๆเนี่ย ก็ควรจะอยู่ภายใต้การปกครองของชนชาตินั้นคือคือไม่ควรอยู่ภายใต้การปกครองของของเจ้าอาณานิคมนะครับซึ่งผลของการ หลักการของ self determination เนี่ยก็ทำให้เกิดรัฐเอกราชเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งรัฐที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือเป็นรัฐชาตินั่นแหละที่เราเรียกว่าเป็นอ่า nation state นะครับ nation state คืออะไร nation state ก็คือเป็นรัฐที่มีอุดมการณ์เรื่องชาติเนี่ยก็คือครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดภายในรัฐหรือปกครองโดยกลุ่มชาติเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าถ้าเกิดเรามองตรงนี้เราจะได้ เราก็จะรู้อยู่แล้วละว่าในในรัฐรัฐใดรัฐหนึ่งเนี่ยมันมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะที่จะมีแค่ชนชาติเดียวนะครับในความเป็นจริงเนี่ยรัฐก็คือประกอบด้วยชนชาติหลายชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็มีข้อพิพาทของการเกิดรัฐชาติที่สำคัญนะครับสองข้อก็คืออันที่หนึ่งก็คือ ก็คืออ่าอาจจะทำให้เกิดความรุนแรงเนี่ยได้มากซึ่งเป็นความขัดแย้งจากภายนอกเนี่ยเข้ามาในรัฐนะครับกับอันที่สองเนี่ยก็คือเป็นความขัดแย้งด้านชาติพันธุ์นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอพอรัฐชาติไหนเนี่ยที่มันมีชนชาติใดเป็นหลักเนี่ยมันก็จะชาติที่ชนชาติเชื้อชาติที่มันเป็นจำนวนจำนวนน้อยเราก็เรียกว่าชนกลุ่มน้อยเพราะนั้นมันก็เกิดความขัดแย้งกันได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นอ่า เหตุการณ์ในในในช่วงที่สองนะครับทีนี้เรามาเหตุการณ์ในช่วงที่สามนะครับเหตุการณ์ในช่วงที่สามเนี่ยก็คือเป็นการสิ้นสุดของอ่าสงครามเย็นนะครับซึ่ง เหตุการณ์ในช่วงที่มีการสิ้นสุดสงครามเย็นก็จะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่สองเหตุการณ์ซึ่งซึ่งคนฟังก็คงทราบอยู่แล้วนะครับนะก็คือเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่สิ้นสุดสงครามเย็นก็คือมีการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินนะครับกำแพงเบอร์ลินเนี่ยใช้แยกเยอรมันตะวันตกแล้วก็เยอรมันตะวันออกใช่ไหมเยอรมันตะวันตกเนี่ยเป็นสายประชาธิปไตยเยอรมันตะวันออกเนี่ยเป็นสายคอมมิวนิสต์แล้วก็มีการรวม รวมชาติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีคศหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับกับมีการล่มสลายของสหภาพโซเวียตซึ่งในขณะที่ทำคลิปอยู่เนี่ยก็คือว่ามันจะมีความสงครามนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับรัสเซียคือเบอร์สิบเอ็ดเนาะแล้วก็ยูเครนก็คือเบอร์สิบสี่นะครับนะก็ก็คือจะเห็นว่ามันเป็น area ที่ มันมีเขตแดนที่ที่ติดกันพรมแดนที่ติดกันนะครับนะก็ก็ตอนนี้ก็คือขณะที่ทำคลิปนี้ก็คือยังมีความความขัดแย้งก็คือเป็นสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนอันนี้อยู่นะครับนะซึ่ง ในช่วงที่มันเป็นหลัง หลังสิ้นสุดสงครามเย็นเนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยรัฐก็ยังคงเป็นตัวแสดงที่สำคัญแต่ว่ามันจะมีบทบาทของตัวแสดงข้ามชาติเนี่ยที่ที่มีมามากขึ้นนะตัวแสดงข้ามชาตินี้เราเรียกว่า transnational actor ก็คือจะเป็นองค์การระหว่างประเทศบรรษัทข้ามชาติกระบวนการก่อการร้าย ไอ เอ็น จี โอ อะไรพวกนี้นะ ถามว่าทำไมมันถึงมีบทบาทมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าภายเนื่องจากว่าเมื่อมีการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเนี่ยมันมันบ่งบอกได้ว่าระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันไม่มันฟังก์ชันไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทั่วโลกก็คือเกิดกระแสการเรียกร้องให้เกิดประชาธิปไตยเราเรียกกระบวนการนี้ว่า democratization นะครับแล้วก็ชัยชนะของเสรีนิยมเนี่ยก็คือเมื่อเมื่อโซเวียตล่มสลายมันก็เท่ากับว่าประเทศฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะเราเรียกว่าเป็นจุดจบของประวัติศาสตร์ก็คือเป็น end of history นะครับนะซึ่ง ผลแห่งการนี้เนี่ยมันก็จะบอกบอกเราไปอีกว่าระบอบการปกครองที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยก็คือแนวคิดเสรีนิยมประชาธิปไตยแล้วก็ทุนนิยมเสรีก็คือไม่มีคำตอบอื่นก็คือก็คือจะต้องเทมาฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแสดงข้ามชาติเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อระบบที่ เรายึดถือเป็นระบบเสรีนิยมเนี่ยก็คือเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแสดงข้ามชาติเนี่ยก็เข้าสามารถเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้โดยไม่ถูกจำกัดด้วยระบอบการเมืองเพราะว่าระบอบการเมืองที่ฟังก์ชันที่สุดคือเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับนะทีนี้อันที่สองเนี่ยก็คือถามว่าทำไม transnational actor เนี่ยมันมีบทบาทมากขึ้นก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการโลกาภิวัตน์นะครับนะซึ่งกระบวนการโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเป็น time space collapse ก็คือหมายถึงว่ามันเป็นการย่นระยะทางของของเวลานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยและสถานที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกซีกหนึ่งเนี่ยอีโลกซีกหนึ่งเนี่ยก็รับรู้นะครับแล้วก็ด้วยกระบวนการของการคมนาคมและก็เครือข่ายสังคมก็คือ social network เนี่ยทำให้โลกเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเป็นแห่งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแสดงข้ามชาติเนี่ยมันเลยมันเลยมีบทบาทมากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องอาศัยพรมแดนของรัฐเนี่ยในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกต่อไปนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็ก็ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็จะกล่าวถึงพัฒนาการของตัวแสดงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสามช่วงเวลาก็คือหนึ่งก็คือการเกิดขึ้นของรัฐสมัยใหม่หนึ่งหกสี่แปด สองการสิ้นสุดของสงครามโลกที่สองเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่ห้าแล้วก็สามก็คือการสิ้นสุดของสงครามเย็นเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติมในเอกสารการสอนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ